คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวง
ของราศีกันย์
หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำ หรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
มาเรียนเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานจะเป็นอย่างไรนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของสาริกาลิ้นทองนะครับในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการใช้ความคิดคำพูดต่างๆยิ่งพูดดียิ่งใช้ความคิดที่ดีเนี่ยจะดึงดูดในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานที่คุณปรารถนาได้ดียิ่งขึ้นนะครับในสิ่งที่คุณพูดในสิ่งที่คุณบอกกับผู้คนรอบข้างนะครับจะทำให้ดึงดูดสิ่งดีเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากขึ้นนะพลังงานจักรวาลก็จะหนุนนำสิ่งที่คุณพูดออกไปสิ่งที่คุณปรารถนาออกมานะสิ่งที่คุณคิดขึ้นไปสู่พลังงานจักรวาลจะดึงดูดสิ่งดีเหล่านั้นเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของงานจะมีโอกาสได้ไหมในห้องช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องจุดเทียนนะมีโอกาสที่จะได้งานแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณจะเลือกที่จะทำเลือกที่จะอยากได้งานแบบไหนหรือว่าปรารถนาสิ่งไหนก็ย่อมเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องคนรอบข้างล่ะคนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของการที่ถามว่าคนรอบข้างช่วยไหมมันเป็นเรื่องของการที่คุณจะขออย่างไรมากกว่ามันเป็นเรื่องการที่ไม่เชิงที่จะมีคนมาช่วยแบบโดยตรงนะครับส่วนใหญ่แล้วมันมาจากการกระทำของตัวคุณซะมากกว่านะแล้วเราไม่ต้องไปหวังพึ่งใครในห้องตรงนี้จริงๆแล้วในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ยก็สามารถพึ่งตัวเองได้ในห้องช่วงนี้นะครับอุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของกิเลสนะเป็นเรื่องของความต้องการในเรื่องของความรู้สึกความนึกคิดหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะต้องมองเรื่องของเหตุและผลเยอะๆนะครับบางอย่างความต้องการอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ได้นะบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความต้องการของตัวคุณบางครั้งมันเกินความสามารถตัวคุณด้วยนะต้องดูให้ดีเหมือนกันในเรื่องของการจะไปทำงานในรูปแบบไหนทำงานแบบไหนให้มันตรงกับสิ่งที่คุณเป็นนะครับตรงกับความรู้ความสามารถของตัวคุณตรงกับความชอบของตัวคุณก็จะดีกว่านะครับไม่งั้นจะเป็นอุปสรรคในการที่คุณจะได้งานได้ด้วยเช่นกัน มาดูซิว่าคำแนะนำนะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของการหางานดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเจ็ดดาบนะไพ่ขึ้นเป็นชาวนางูเห่าเนี่ยคือการระมัดระวังนะระมัดระวังในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมาทางความคิดมาทางไอเดียเอ่อบางสิ่งบางอย่างมันก็ กังวลใจนะอืมมันกังวลใจว่าจะทำได้ไหมเอ่อจะสำเร็จหรือเปล่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคนะอะไรที่คุณต้องจัดการอะไรคือสิ่งที่คุณต้องทำบางสิ่งบางอย่างมันก็ อยู่ที่ว่าตัวคุณจะมองอย่างไรนะแล้วก็ดูถึงสิ่งที่เราทำได้นะดูที่สิ่งที่เราต้องแก้ไขในเรื่องของการจะทำให้เกิดความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับตัวคุณจะจัดการอย่างไรนะครับอย่างสองต่อมาไปขึ้นในเรื่องของสิบไม้นะครับในเรื่องของการแบกความเครียดนะแบกความคิดแบกความรับผิดชอบกับคนในครอบครัวแบก ในเรื่องของความเครียดอะไรอย่างที่มันคิดเยอะจนเกินไปบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่คุณก็ต้องมองถึงความเป็นจริงเยอะๆนะครับจะได้ค่อยๆแก้ไขค่อยๆจัดการไปนะครับให้พักใจขึ้นไปในเรื่องของการปลงนะอย่าไปคิดเยอะคิดมากกับหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณตั้งใจก็สามารถทำได้ไพ่คือเดียวว่า ให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในความเป็นตัวคุณเยอะๆนะเราก็รู้จักตัวเองมากๆจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบทำงานแบบไหนอะไรที่ทำแล้วได้ดีอะไรที่ทำแล้วเรามันเกิดความสำเร็จมาแล้วเราก็สามารถทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะ หาพลังงานจิตใจที่มันมีความพักผ่อนบ้างนะสร้างพลังใจตัวเองให้เกิดขึ้นนะไปคือเป็นบาร์เครื่องดื่มเนี่ยคือมันหาอะไรที่มันแบบมีความสุขเยอะๆนะจะไปบาร์ไปเครื่องทำทานเครื่องดื่มก็ได้ไปทานกาแฟก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายจิตใจในห้องตรงนี้ทำเอาไว้เยอะๆจะได้ผ่อนคลายจิตใจตัวเองได้บ้างนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนในเรื่องของโอกาสที่ได้งานไพ่ขึ้นไปไขว่คว้านะต้องเร่งทำนะโอกาสมีเข้ามาให้คุณได้จุดเทียนให้มีโอกาสที่เข้ามาแล้วคว้าให้เต็มที่ไขว่คว้าเอาเข้ามาหาตัวคุณจะได้เกิดความสำเร็จนะครับในเรื่องของคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพิฆเนศนะครับแต่เราเนี่ยคุณทำสำเร็จด้วยด้วยตัวของเองอยู่แล้วไม่ต้องไปหวังพึ่งใครนะหากจะเป็นคนที่หวังพึ่งก็จะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าที่จะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับเพราะไพ่ขึ้นขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะรวมไปถึงการที่คุณไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับความสมหวังนะเพื่อได้รับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับอุปสรรคล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องการเหนี่ยวรั้งนะมาจากจิตใจของตัวคุณนี่แหละที่ระวังเรื่องใจของตัวคุณที่มันจะเหนี่ยวรั้งตัวเองมั่นใจในตัวเองเยอะๆแล้วก็มีความรอบคอบระมัดระวังทำอะไรด้วย การวางแผนนะครับทำอะไรด้วยสติสัมปชัญญะจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องของพระเกศขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคือเช่นพระพิฆเนศเช่นในเรื่องของ พญานาคนะหนุนนำในเรื่องของความสำเร็จของตัวคุณให้เกิดความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นนางกวักนะครับในเรื่องของการทำงาน ทำให้เต็มที่นะในสิ่งที่มันต้องเตรียมตัวในสิ่งที่มันจะมีโอกาสที่จะได้คุณเองก็ต้องมีความปรับในเรื่องความรู้ความสามารถต่างๆให้มันเก่งกาจพร้อมไปกับ โอกาสที่มันเข้ามานะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการล้างเท้าพ่อแม่นะขอพรพระอรหันต์ในบ้านนะเพื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นในเรื่องของการกวาดลานวัดนะครับวัดใกล้บ้านก็ได้นะทำสาธารณประโยชน์เพื่อหนุนนำในเรื่องของความสำเร็จความสมหวังที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมดวงการงานคนที่กำลังหางานจะเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งอืมที่หนึ่งเลยนะ ไพ่เป็นเลขเก้า ถ้าเลขเลขเก้านี่ค่อนข้างจะดีนะไพ่ขึ้นเป็นเลขเก้าเนี่ยหมายถึงเรื่องของพระเกศด้วยนะขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นขึ้นเป็นเลขหนึ่งเนี่ยคือในเรื่องของพลังงานจิตใจให้เกิดความกล้านะให้เกิดสติปัญญาในเรื่องของการ ทำอะไรก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าจะ ทำเป็นไวเปอร์จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็หนุนนำนะในเรื่องของการจะได้งานมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มันในเรื่องของคนที่ทำงานประจำหรือราชการนะครับ พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของฟูมฝักนะครับ ในเรื่องของพลังงานทางจิตใจ พลังงานทางความรู้สึกนะ อืม ในเรื่องของพลังงานจิตใจหลายๆอย่างที่คุณต้องค่อยๆประคับประคองในเรื่องของจิตใจตัวเองให้ดี เพื่อจะดึงดูดสิ่งที่ดีเนี่ยเข้ามา ดึงดูดความก้าวหน้าเข้ามา ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาหาตัวคุณมากขึ้น ในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมจากแรงปรารถนาของตัวคุณเองนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของจุดเด่นในเรื่องของงานช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการตรวจสอบการดูตัวเองนะ ในเรื่องของอ่าข้อบกพร่องนะครับ ข้อดีข้อเสียตัวเอง แล้วก็เป็นการวางแผนตัวเองให้สร้างความมั่นคงทางจิตใจ สร้างความเก่งกาจมากยิ่งขึ้น การเต็มตัวเต็มใจเพื่อที่จะหาไปต่อเพื่อที่เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคนรอบข้างล่ะ คนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการเฝ้ามองนะ เออ คนรอบข้างแค่เฝ้ามองนะ ไม่ถึงขั้นจะมาช่วยอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ เพราะมันเป็นการที่คุณทำตัวเองให้ดีขึ้นก่อน แล้วก็เรื่องของคนรอบข้างจะไปคิดเยอะคิดมากจนเกินไปนะครับ อุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ อ่า ความคิดตัวเอง การเตรียมความพร้อมนะครับ การจัดการบริหารเรื่องต่างๆนะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ อ่า แรงใจของตัวคุณที่ต้องมีการเข้าใจตัวเองนะ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปต่อให้เกิดความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยหากคุณพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็มีการเฝ้าดูว่าคุณมีข้อเสียข้อดีอย่างไรเนี่ย ก็จัดการให้เรียบร้อยจะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคในอนาคตนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของ งานเสริมนะครับ ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของงานเสริมดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของรับเลี้ยงสัตว์นะครับ คุณอาจจะทำเป็น อ่า คาเฟ่นะ เกี่ยวกับสัตว์ก็ได้ หรือรับเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ เพื่อจะเป็นงานเสริมงานพิเศษของคุณในห้วงช่วงนี้นะครับ ต่อมาไพ่ขึ้น อ่า กราฟิกนะครับ ดีไซเนอร์นะครับ ถ้าใครมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับ graphic design นะ ก็สามารถที่จะทำเป็นงานเสริมงานพิเศษรับจ็อบพิเศษในวันหยุดหรือ อ่า ในยามที่คุณเลิกงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องการเทรดหุ้นนะครับ อันนี้อยู่ที่ อ่า ความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับ ถ้าคุณไม่มีความรู้เนี่ย ก็ต้องศึกษายาวๆเหมือนกัน อย่าเพิ่งจะ อย่าเพิ่งจะแบบทำเลยทันทีเนี่ย เออ บางสิ่งบางอย่างมันก็มีความเสี่ยงนะ ก็ต้องระวังให้ดี เรื่องของการเทรดหุ้นโอกาสที่มันจะมีเข้ามาเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ความรู้ความสามารถของตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับ ในเรื่องของการงานในห้วงช่วงนี้ ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกของตัวคุณที่มันต้องจัดการนะ เป็นการเตรียมความพร้อม อ่า มันเป็นเรื่องของแรงใจที่ต้องสร้างให้เพิ่มขึ้น บางทีมันรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก รู้สึก ท้อแท้จิตใจบางทีมันใช้อารมณ์เยอะจนเกินไปมันทำให้คุณต้องตกผลึกตัวให้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำอะไรสิ่งที่ต้องทำในปัจจุบันให้มันเกิดการพัฒนาต่อเกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเป็น The Emperor นะครับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเองต้องเข้าหาเยอะๆในห้วงช่วงนี้เพื่อที่จะให้เกิดความก้าวหน้าไอ้การเข้าหาหมายถึงเรื่องของการทำโปรเจกต์อะไรต่างๆหรือว่าการรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองนะครับแล้วก็อย่าไปขัดอะไรบางอย่างกับเรื่องของจิตใจกับผู้บังคับบัญชาหรือว่ากับในเรื่องหัวหน้างานของตัวคุณไม่งั้นถ้ามีปัญหาปัญหาก็จะล้มเป็นโดมิโนได้ด้วยเช่นกันนะครับต้องระวังเหมือนกันนะไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของการต้องพักใจจริงๆแหละนะตามชื่อเลยอาจจะต้องไปหาเกมเล่นหน่อยหาความสุขให้กับตัวเองบ้างนะครับแล้วก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินนะเพื่อจะ ให้จิตใจมันเย็นให้จิตใจมันสบายเพื่อรอคอยความสำเร็จในสิ่งที่คุณเริ่มต้นสิ่งที่คุณทำจะได้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูซิว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในห้องช่วงนี้นะครับจะเป็นจังหวะที่ดีหรือไม่ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่ตัวคุณจะต้องคิดจะต้องทำหลายๆอย่างเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของการที่ต้องเตรียมตัวเยอะนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นมามันมีความเสียดายมันมีความคิดมีความเครียดหลายๆอย่างที่มันยังตัดสินใจไม่ได้นะในเรื่องการเปลี่ยนแปลงถามว่ามันเป็นเรื่องของโอกาสต่างๆที่คุณต้องคิดนั่นแหละนะครับแล้วไม่เปลี่ยนแปลงล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็การเตรียมความพร้อมการตั้งรับนะกับทุกๆสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันนะครับในเรื่องการเปลี่ยนแปลงถามว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามันเกิดความลังเลลังเลใจจนเกินไปและมันก็เป็นการเตรียมตัวในปัจจุบันมันก็ไม่สายนะถ้าถ้าคุณยังไม่มั่นใจจริงๆนะแล้วก็ทำหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องงานปัจจุบันให้ได้ดีที่สุดไปก่อนก็แล้วกันจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของงานในห้องช่วงนี้นะ จุดเด่นตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการลังเลใจนะสิ่งต่างๆเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับปรุงตัวหลายอย่างบางทีมันก็ลังเลใจนะว่าคุณเป็น จุดด่างพร้อยของคนในที่ทำงานหรือเปล่าหรือว่าสร้างปัญหาผู้คนหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่บางสิ่งบางอย่างคุณก็เริ่มไม่มั่นใจในตัวเองเยอะเหมือนกันจากความผิดพลาดในสิ่งหลายอย่างต้องมั่นใจตัวเองเยอะๆนะครับอ่ะคนรอบข้างล่ะคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เขาเฝ้ามองในเรื่องของการกระทำของตัวคุณนะไม่เชิงที่จะ ดูหมิ่นหรือว่าไม่เชิงที่จะ ดูแคลนตัวคุณนะไม่เชิงที่จะมองคุณไม่ดีขนาดนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรเยอะจนเกินไปนะครับอุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของพระราหูนะครับดังนั้นเนี่ยทำอะไรได้ก็เร่งทำนะอย่าปล่อยวางอย่าปล่อยเอาไว้ทำให้เต็มที่สุดความสามารถและความเปลี่ยนแปลงนะพระราหูหมายถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวคุณจะไปทิศทางที่ดีได้หากปล่อยเอาไว้ไม่จัดการปัญหาไม่แก้ปัญหาปัญหาก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนี่ต้องระวังให้ดีนะครับ ไพ่สิทธิกริยะขึ้นเป็นในเรื่องของไต้ฮ่องกงนะการทำบุญกับมูลนิธิต่างๆนะเพื่อที่จะหนุนนำให้ ตัวคุณนะงานของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นก้าวหน้ามากขึ้นนะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของปีระกาการที่เรามั่นใจตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวคุณเนี่ยให้ได้ดีที่สุดนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหารวมไปถึงการไปไหว้พระราหูนะเพื่อจะหนุนนำขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ พระบุญญาปฏิหารขึ้นไปในเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์หรือไปไหว้พระเก้าวัดนะครับก็สามารถจะหนุนนำให้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความก้าวหน้าสิ่งที่คุณปรารถนาก็ย่อมสมปรารถนาได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่า เลขมงคลที่จะเสริมดวงการงานของคุณในห้องตรงนี้นะครับเป็นเลขอะไรไพ่ขึ้นเป็นเลขเจ็ดนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขสามนะครับทั้งเลขเจ็ดเลขสามเนี่ยเสริมในเรื่องของการขจัดอุปสรรคปัดเป่าอุปสรรคปัญหาได้ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงการที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะเลขสามเนี่ยฝ่าฟันได้ทุกสรรพสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะแล้วเนี่ยคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็หนุนนำในเรื่องการงานของคุณในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูเรื่องคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไปขึ้นในเรื่องของแย่งชิงนะครับในเรื่องของความคิดหลายอย่างที่มันจะมีความ คิดสิ่งนั้นคิดสิ่งนี้ปรารถนาที่มีความลังเลหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณซึ่งพลังงานจักรวาลจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมาจากแรงผลักดันที่มันมีความมั่นใจนะยิ่งคุณมีความมั่นใจทุกๆการทำที่คุณจะปรารถนาให้เกิดความสำเร็จมันก็บังเกิดขึ้นได้นะครับอยู่ที่แรงปรารถนาของตัวคุณต้องมีความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าจุดเด่นในเรื่องของธุรกิจตัวคุณเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเอ่อตัวคุณต้องมีความคิดที่ดีนะอืมในเรื่องของการกระทำหลายๆอย่างต้องมีความเที่ยงธรรมนะครับตัดสินใจทำอะไรก็ตามหรือการปกครองคนก็ตามเนี่ยคงตรงนี้ก็ต้องอยู่ในศีลธรรมนะเพื่อที่จะให้มันเกิดความสำเร็จได้ด้วยรวมไปถึงเรื่องของใจของคนรอบข้างก็ไปในทิศทางที่ดีมองคุณในแง่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับเอาคนรอบข้างเป็นอย่างไรนะคนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของมีทั้งดีแล้วไม่ดีนะแต่ว่าไม่ต้องไปสนใจนะครับทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดแล้วก็ป้องกันคนที่เขา ทั้งหวังดีแล้วก็ไม่หวังดีนะเออคนที่ไม่หวังดีเนี่ยคุณก็ต้องปัดออกจากชีวิตตัวคุณไปแล้วก็ หลงเหลือคนดีๆเอาไว้ให้ตัวคุณบ้างนะครับต่อมาอุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของการปรับปรุง ในเรื่องของการจัดการนะครับในเรื่องของการ เข้าใจถึงการกระทำหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันต้องทำต้องจัดการต้องทำให้ได้ดีที่ยิ่งขึ้นนะในเรื่องสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าคุณต้องปรับปรุงในเรื่องของข้อเสียต่างๆที่มันเกิดขึ้นซึ่งเซลล์เนี้ยคุณมีโอกาสที่จะรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำไปเพียงแค่ว่าต้องทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ มาดูซิว่าธุรกิจเสริมงานเสริมในช่วงนี้นะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของนักเขียนนะถ้าใครเป็นสายที่เอ้ยชอบเขียนหนังสือชอบอ่านหนังสือนะครับก็สามารถที่จะทำเป็นอ่าเป็นนักเขียนเล่าประวัติชีวิตตัวเองก็ได้นะเป็นนวนิยายก็ได้นะเออเป็นนักเขียนในช่วงนี้ก็มีโอกาสนะค่อนข้างดีที่จะเป็นงานเสริมธุรกิจเสริมนะครับหรือทำเป็นบล็อกของตัวเองก็ได้นะตามช่องทางออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะดูซิต่อมาเป็นธุรกิจอะไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของบาริสต้าหรือคาเฟ่นะครับสามารถทำคาเฟ่ของตัวเองได้นะครับเพื่อจะเป็นธุรกิจเสริมนะครับที่จะ เป็นสำหรับคนที่สายคาเฟ่สายกาแฟนะครับก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของติวเตอร์นะครับคุณสามารถทำเป็นติวเตอร์ที่เป็นบริษัทที่เป็นโรงเรียนสอนติวเตอร์โดยตรงเลยก็ได้นะหากคุณมีช่องทางช่วงนี้หรือวางแผนเอาไว้ก็สามารถที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับติวเตอร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของธุรกิจ อย่างแรกไพ่ขึ้นไปในเรื่องของสองเหรียญนะครับในเรื่องของการมองเนี่ยก็ให้เห็นถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ทำในเรื่องของสิ่งที่เป็นบางสิ่งบางอย่างมันก็ ถ้าหากคุณไม่พัฒนาถ้าหากคุณไม่จัดการปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอกาสในเรื่องปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็มีนะเออมันต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับต่อมาอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของสี่ถ้วยนะครับการที่ ต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปนะอย่าหยุดอยู่กับที่ก็แล้วกันการพัฒนาต่อในเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยให้มันเสริมให้มันดีขึ้นให้มันเสริมให้มันมีช่องทางมากขึ้นมันก็จะช่วยได้นะในเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องต่างๆเนี่ยให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของการกระทำทุกสรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องสร้างแรงบันดาลใจนะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นไพ่ขึ้นเป็นทั้งเล่นดนตรีทั้งร้องเพลงนะเออในช่วงเนี้ย นะมันเป็นเรื่องของการ สร้างความสุขให้เกิดขึ้นนะเสียงดนตรีจะเยียวยาจิตใจตัวคุณให้คุณผ่อนคลายให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็การอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะเอออยู่กับน้องหมาน้องแมวนะเออเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนหาความรักหาความสุขรอบๆข้างๆของตัวคุณให้มันเยียวยารักษาใจแล้วก็มีแรงที่จะทำงานต่อทำธุรกิจต่อให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับในเรื่องของจุดเด่นตัวตนของตัวคุณไพ่ขึ้นไสยศาสตร์ไพ่ขึ้นในเรื่องของการโฟกัสในสิ่งที่ทำให้เต็มที่นะครับแล้วก็ในเรื่องของความคิดบวกความคิดลบเนี่ยเป็นจุดสำคัญมากๆในเรื่องของการกระทำทุกๆอย่างอยู่ในศีลธรรมเพื่อจะหนุนนำให้สิ่งต่างๆมันเกิดความประสบความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าเนี่ยมันมีเรื่องของคนที่คิดไม่ค่อยดีมาหาคุณค่อนข้างเยอะไพ่ขึ้นย้ำเตือนใช่ไหมที่เป็นในเรื่องของการที่มันเหมือนมีคนหวังผลประโยชน์กับตัวคุณค่อนข้างมากแล้วก็ค่อนข้างจะพูดเหมือนแบบ คิดอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการสังเกตรอบคอบอย่าไว้ใจใครง่ายๆจนเกินไปก็ต้องคัดกรองให้ดีต้องดูให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของ การกระทำในเรื่องของความคิดหลายๆอย่างที่คุณเองต้องมีการบริหารจัดการให้ดีในเรื่องของบุคคลนะครับในเรื่องอุปสรรคนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของ ในเรื่องของการจัดการให้มันเรียบร้อยนะไพ่คืออันตรายคือการจัดการโดยราบคาบนะจัดการโดยทันที อย่าปล่อยปละละเลยไม่งั้นปัญหามันก็จะเพิ่มมากขึ้นและมันส่งผลให้คุณไม่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะต้องระวังให้ดีนะครับ ไพ่สิทธิกระยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของสัมภเวสีนะในห้องจุดนี้ก็ ต้องทำบุญนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวคุณให้มากๆนะเพื่อจะขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงไพ่ขึ้นเป็นพระพายนะเรื่องของการแปรเปลี่ยนเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆมาจากใจของตัวคุณมาจากความไม่แน่ไม่นอนมาจากปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งตัวแต่ทุกอย่างคุณสามารถจัดการได้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณทั้งสิ้นรวมไปถึงการที่คุณต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับพระบุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการร่วมบุญนะการบูรณะวัดที่ชำรุดนะครับแล้วก็การไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อจะหนุนนำให้ในเรื่องของความสำเร็จนะในเรื่องความสมหวังในธุรกิจที่ทำอยู่นะไหว้ศาลหลักเมืองเนี่ยก็จะหนุนนำนะครับเป็นหลักชัยนะให้คุณนะได้รับชัยชนะได้รับโอกาสดีเดี๋ยวเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงการเมื่อคุณทำบุญแล้วเนี่ยก็อุทิศบุญนะให้กับตัวเองเจ้ากรรมนายเวรนะครับเทพเทวาที่ปกปักรักษาหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่า เลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของดวงการงานธุรกิจของตัวคุณเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขหก ไพ่ขึ้นเป็นเลขเก้านะครับทั้งเลขหกเลขเก้านะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของความสุขที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้นะครับเอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำเป็นไวเปอร์ไม่ว่าจะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนนำให้ธุรกิจคุณหมุนเวียนสมดุลมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ